ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรสม ปลุกเสกโดยพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกหรือสมเด็จพระพุทธยันโตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับพระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับ เป็นพระ พิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรสมนะครับสวยงามมากไหมครับแล้วคนแกะแม่พิมพ์คือช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ พระนี้เขาเรียกว่าพระยุค กลางตอนต้นนะครับสร้าง 2399 นะครับสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ 2399 นะครับ ในสมัยนั้น ท่านเจ้าคุณท่านมีตำแหน่งเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับ สวยงามไหมครับเป็นพระ พิมพ์ ที่สวยงามครับสมัยก่อนเขานิยมนะครับพิมพ์แบบนี้ครับนิยมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายดูนะครับ ครับสวยงามครับดูความเก่าครับพระนี้ส่วนผสมครับก็ส่วนผสมไม่เหมือนกันครับพระพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์มีกรอบเล็กนะครับมีหลายบล็อกแม่พิมพ์มาครับสร้าง 2399 นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับออกมาคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับหลายบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็มีผิวพรรณวรรณะ หลายผิวพรรณวรรณะนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของเนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็มีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีข้าวสุกกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็ว่านครับผงว่านน้ำว่านนะครับแล้วก็มีเกสรนะครับเกสรแล้วก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับแล้วก็มีเศษผ้าแตะพระกำแพงแล้วก็ มีผงพุทธคุณทั้ง5ของท่านครับและส่วนผสมอีกมากมายนะครับพระชุดนี้จะพุทธคุณแรงนะครับท่านสร้างในสมัยท่านมีอายุ 69 ปีนะครับ69 ปีเพราะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตพงศรีสุรคังท่านเกิดปีพ.ศ. 2330 นะครับพระนี้สร้าง 2399 นะครับก็อายุ 69 ปีนะครับ69 ปีนะครับ พลังมีพลังวังชาท่านนะครับพระยุคนี้ถึงเกิดพุทธคุณแรงนะครับเพราะท่านตอนปลุกเสกท่านมีพลังนะครับมีพลังมากนะครับ สวยงามครับเนื้อจะหนุบนุ่มครับเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยพุทธคุณนะครับแล้วก็พิมพ์พระที่สวยใหญ่นะครับพระเนื้อในจะออกขาวนะครับขาวขาวนะครับแต่ว่าด้านนอกก็จะมีพวกผิวคล้ายๆน้ำว่านผิวว่านครับผิวเขียวเขาเรียกขาวขาวอมเขียวตะไคร่นะครับแต่ว่าเขาที่เขาเรียกกันนะครับเรียกกันแต่ว่า เขามีส่วนผสมของเขาจะออกมาหลายผิวพรรณวรรณะนะครับสวยครับดูครับเนี่ยคือคราบเก่านะครับพระองค์นี้สภาพดีมากครับสภาพดีถือว่าจัดว่าสวยมากครับจัดว่าสวยมากครับพระองค์นี้ครับคือสภาพสมบูรณ์นะครับลักษณะนี้คือถ้าไปประกวดถ้าไปประกวดแล้วก็คือเขาจะตีเป็นพระที่มีสภาพดีมากครับสภาพดีทุกอย่างความเก่าอะไรได้หมดนะครับความเหี่ยวความหดนะครับดูครับธรรมชาติหมดครับนะครับแต่ว่า พระแบบนี้ครับถ้าเอาไปให้กลุ่มพุทธพาณิชย์ไม่รู้จักนะครับเขาจะรู้แต่พระพิมพ์ยุคป่ายุคที่เขาเล่นในกลุ่มของเขานะครับเราว่าเขาไม่ได้นะครับพระนี้เป็นพระที่ปุจารึกไว้ทุกเล่มในหนังสือเล่มเก่าๆมีหมดนะครับพระพิมพ์แบบนี้นะครับแล้วเป็นตรงพิมพ์กับ ของเจ้าวาดวัดระฆังนะครับคือ เจ้าคุณเที่ยงนะครับสมัยก่อนนะครับคือเป็นพิมพ์ในยุคเดียวกันครับแต่ว่าองค์นี้จะโค้งของซุ้ม จะสมดุลมากกว่าครับ ของเจ้าวาดวัดระฆังเจ้าคุณเที่ยงจะ โค้งของซุ้มจะ โค้งมากกว่านี้หน่อยหนึ่งครับนะครับคือพระพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ สวยงามครับ นี่ครับดูครับ ดูความสวยงามดูภาพรวมนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับดูดีๆครับเขาจะมีการแตกลายนาอยู่ชั้นล่างครับ ชั้นล่างก็จะมีขึ้นเป็นมัดๆเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับเยอะๆๆครับเยี่ยมไปหมดครับนั่นคือการแตกแบบนี้ไม่มีใครทำได้ครับก็ต้องเกิดการเวลาธรรมชาตินะครับที่จะขึ้นได้อย่างนี้นะครับแล้วปกคลุมไปด้วยแคลไซต์นะครับแล้วก็พวก คราบเก่าของพระนะครับ แล้วจับ ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวนะครับเห็นไหมครับ กลายเป็นเนื้อเดียวหมดนะครับ คือเขากลายเนื้อเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1,600 เล็กดูว่าความหนาแน่นของแคลไซต์ขนาดไหนครับพระเก่าโบราณนี้เขาจะขยายไปลงในเครื่องเสียมก็จะเห็นเป็นเนื้อว่านเยอะครับส่วนผสมของว่านอินทรีย์นะครับ คือเป็นธาตุของอินทรีย์นะครับเป็นพวกว่านจะเยอะนะครับแล้วก็จะ มีแคลไซต์ความหนาแน่นมากกว่า30นะครับหรือ40กว่านะครับความหนาแน่นของแคลไซต์นะครับนี่ครับ พวกนี้แคลไซต์นั่นเลยครับแคลไซต์นั่นเลยครับดูนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ พระเก่าโบราณพระสมเด็จนะครับพระที่มีพุทธคุณนะครับแรงนะครับเปี่ยมล้นนะครับทุกอย่างนะครับนี่คือพระที่บริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์ไม่ผ่านการใช้มาก่อนไม่เคยผ่านมือใครนะครับเป็นพระที่ท่านเจ้าพระคุณท่านปลุกเสกจริงๆนะครับ และเป็นพระที่ไม่ได้การโปรโมทนะครับเป็นพระที่ ต้องบุญเท่านั้นครับถึงจะได้ครอบครองนะครับภาพแบบนี้นะครับสวยงามมากครับท่านสร้างเยอะครับ สร้างวาระหนึ่งครับสร้างขัน2399เนี่ย1ธรรมขันธ์ครับคือ 84,000 องค์นะครับก็ไปตกกับผู้ใดก็ไม่รู้นะครับคือพระพิมพ์แล้วพระพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์คล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีผิวพรรณวรรณะหลายสีนะครับ มีหลายสีมีขาวอมเหลืองขาวอมโอ้ยมีเยอะมากๆครับนะครับตกไปอยู่ผู้ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วพระนี้ก็ ถ้าสำหรับคนไม่รู้เข้าไม่ถึงก็จะเป็นไก่เห็นพลอยครับไก่เห็นพลอยมันจะเขี่ยทิ้งอย่างเดียวครับมันจะเขี่ยทิ้งนะครับจะเขี่ยทิ้งครับ หารู้ไหมครับเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงนะครับดูการเปลี่ยนแปลงครับดูการงอกนะครับดูครับการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านดูไว้ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยครับพวกนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องใช้เวลาครับการเวลานั้นเลยครับดูครับพวกนี้การเวลานะครับดูครับดูในเนื้อแล้วนี่จะสโคปให้ดูครับ ครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้าง2399นะครับในสมัยท่านเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับท่านมีตำแหน่งนะครับ ตอนยุคนี้ท่านยังไม่เป็นสมเด็จนะครับ ดูนะครับดูคาบนะครับดูพระเขาจะเนื้อหนุบนะครับเนื้อท่านจะหนุบมากครับดูครับเนื้อจะหนุบนะครับหนุบนุ่มแล้วจะยุ่ยนะครับจะไม่เหมือนพระที่ ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกนะครับพระที่ไม่ผ่านการปลุกเสกจากเนื้อ แข็งก้านแล้วก็ตึงนะครับดูไว้เถอะครับจะแตกต่างกันกับพระแท้ๆนะครับนี่ครับดูครับเขาจะหนุบนุ่มครับดูครับการหนุบนุ่มครับเห็นไหมครับเพราะหนุบนุ่มเขาเกิดจากอะไรข้าวสุกครับกล้วยน้ำว้านะครับปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็พวกมวลสารพวก ธัญพืชนะครับที่ของท่านนะครับดูครับนี่เห็นไหมเป็นก้อนขึ้นมานี่คืออะไรขาวๆนี่คือแคลไซต์นี่แคลไซต์นะครับแล้วพวกนี้คือพวกอะไร พวกนี้ก็คือเป็นพวกข้าวสุกพวกกล้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็คราบเนี่ยคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับส่วนผสมนะครับนี่คือแล้วก็มีการงอกนะครับเห็นไหมครับพวกนี้ก็เป็นพวกแคลไซต์เกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับสวยครับพวกนี้คราบน้ำว่านครับน้ำว่านนะครับน้ำว่านนะครับ แล้วก็จะนี่กลายเป็นพระธาตุแล้วครับนี่ขาวๆนี่ครับก็จะเป็นพระธาตุครับนี่เกิดจากธรรมชาติครับดูครับ สวยขาวบริสุทธิ์คือแคลไซต์แท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูครับถ้าขึ้นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับนี่แคลไซต์จะสะอาดสวยครับดูครับนี่ครับ นี่คือแคลไซต์แท้ๆเป็นอย่างนี้ครับเป็นไงครับจะได้รู้ว่าแคลไซต์แท้ๆเป็นไงครับนะครับ พวกนี้ต้องการเวลาต้องอายุมากกว่า150ปี160ปีนะครับถึงจะเกิดขึ้นได้แบบนี้นะครับดูแล้วดูด้านล่างสุดนะครับของผิวนะครับเห็นไหมครับชั้นล่างก็จะมีการแตกเหี่ยวหดการจับตัวเป็นก้อนนี่คือชั้นล่างสุดนะครับนี่ชั้นล่างอยู่ด้านล่างสุดนะครับชั้นล่างสุดนะครับ นี่ครับชั้นล่างสุดนะครับแล้วจะพอเราขยายเข้าไปก็จะมีการเห็นฟิล์มนะครับเห็นพวกเส้นนะครับเส้นเกิดจากแคลไซต์ครับไหมครับเส้นวิ่งกันยาวไปหมดเลยครับประสานงานครับคือเกิดพวกนี้ก็คือจะเกิดก่อตัวเป็นแคลไซต์เหมือน เหมือนเราเป็นแผลแล้วก็จะมีพวกพังผืดขึ้นมาครับเนี่ยสร้างพังผืดในตัวครับแคลไซต์ครับพวกนี้จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับเป็นเส้นหลายๆรูปแบบนะครับหลายๆรูปแบบนะครับ แล้วก็มีประหลอดด้วยครับนี่ประหลอดนะครับนี่ประหลอดนะครับ นี่คือประหลอดนะครับ มีประหลอดครับประหลอดพวกนี้ผมประหลอดนะครับผมประหลอดผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามครับดูครับ มีผงช็อกด้วยนะครับ ดินเจ็ดโป่งด้วยครับมีช็อกด้วยครับช็อกเหลืองด้วยครับ นี่ครับอันนี้อะไรครับเนี่ย ดูให้ดีครับนี่คืออะไรครับ ชื่อ โอ้นี่คราบเน่าครับอันนี้เป็นเม็ดนุ่นครับเม็ดนุ่นครับเน่าเม็ดนุ่นครับนี่ครับเขาย่อยเสื่อมสภาพนะครับขูออกมาแล้วครับแล้วออกไม่หมดก็เจอแคลไซต์ทับถมแล้วครับ เล็กมากครับเล็กมากนะครับ นี่พวกดินศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยครับพวกนี้ เนื้อจะนุ่มไหมครับเห็นไหมครับท่านดูไว้ครับผ้าผมเนี่ยเนื้อจะนุ่มครับเนื้อท่านจะนุ่มนะครับเห็นไหมครับจะไม่เรียบตึงนะครับโอ้ย มีประหลอดด้วยครับมีประหลอดด้วยครับ นะครับ พระสุรคังแท้ๆเขาจะไม่เป็นเรียบตึงนะครับเขาจะไม่เรียบตึงนะครับอาจจะนุ่มนุ่มยุ่ยยุ่ยยุ่ยครับเขาจะยุ่ยครับ นี่ครับ มีเศษประหลอดด้วยนะครับเมื่อกี้ครับ สวยงามครับ นี่ DNA ของพระสุรคังต้องมีครับ นี่ครับดินเจ็ดท่านะครับ นะครับดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ ดูครับดู นะครับเขียวเขียวครับนี่ครับพวกคราบน้ำว่านนะครับน้ำว่านน้ำคือหลายๆแบบครับเห็นไหมครับ นี่คือถ้าเราสโคปจะเห็นหมดนะครับคอยดูนะครับเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับพอเราดูนะครับนี่เราสโคปแล้วนะครับปื๊ดนะครับเห็นไหมครับ ดูครับเป็นเส้นหมดนะครับนะครับนะครับนี่คือแคลไซต์ครับแคลไซต์ถ้าหนาได้ก็หนาไปแล้วครับใสๆพวกนี้ครับ นี่ครับแคลไซต์เนี่ยนี่ครับแคลเส้นเส้นพวกแคลไซต์หมดเลยครับแล้วก็พวกนี้คือชั้นล่างก็คือเขาปิดแล้วครับนี่ครับ แต่ยังปิดรูไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับภาพแบบนี้สวยงามคือดูง่ายครับ พระสุคังรุ่นยุคต้นยุคกลางนะดูง่ายครับดูง่ายครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าทำลอกเลียนแบบครับลอกไงไงก็ไม่เหมือนครับแตกลายนาเลยครับถ้าเป็นของเราขึ้นมาจะแตกลายนาเลยครับแตกลายงา นะครับนี่ครับนี่ประหลอดครับโอ้ย สวยครับดูประหลอดครับเห็นไหมครับเนี่ยมีประหลอดนะครับเนี่ยนี่ครับ ประหลอดครับ เป็นเม็ดหนึ่งครับประหลอดนะครับ สวยงามครับ ดูครับโอ้ดูครับนะครับ สวยงาม พระกำแพงไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ครับใช่ไหมครับโอ้ยพระกำแพงครับเศษพระกำแพงโอ้เจอแล้วครับโอ้โหจะไม่เจอครับหาดูชมยากนะครับดูเศษพระกำแพงครับยุ่ยหมดแล้วครับ ยุ่ยนะครับดูเศษพระกำแพงครับยุ่ยหมดแล้วครับเห็นไหมครับ ยุ่ยหมดแล้วครับเศษพระกำแพงครับเห็นไหมครับเจอแคลไซต์การเปลี่ยนแปลงกายภาพเปลี่ยนแปลงหมดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือแคลไซต์งอกหมดแล้วครับแล้วก็งอกไปอยู่ในตัวในเศษพระกำแพงนะครับงอกไปหมดแล้วครับเขาซึมมาอยู่ในกันหมดครับซึมเป็นเนื้อเดียวหมดแล้วครับ นี่คือเศษพระกำแพงนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็งอกขึ้นมานี่ผงดำอะไรครับเนี่ย ผงทานนะครับผงทาน สวยงามครับดูครับ ดูครับเหลืองๆครับเนี่ยช็อกเหลืองครับ เยอะนะครับ สวยงามครับ อันนี้ดูด้านหลังครับคือพระองค์นี้สวยมากครับจัดว่าสวยครับ นี่ดูด้านหลังจะดูตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาซึมกลายเป็นเนื้อเดียวหมดเลยครับดูเขาผสมผสานครับ คือขูดไม่ออกครับใช้แปรงทองเหลืองขูดไม่ออกนะครับคือว่าเขาติด ไปหมดทั้งเนื้อพระทั้งประสานกันเป็นเนื้อเดียวหมดเลยครับดูครับนี่แคลไซต์นะครับดูครับนี่ ดูครับแคลไซต์หมดเลยครับพวกนี้ครับ คือมีความหนาแน่นเรียกว่าความหนาแน่นของแคลไซต์ครับนะครับถึงเขาบอกน้ำยาหยอดไปมันหยอดไม่เข้าครับหยอดได้ไงครับเพราะแคลไซต์เขาตกผนึกหมดปิดรอยขุนขนไปหมดแล้วครับนะครับ เราไปตรวจเครื่อง SEM ก็เป็นความหนาแน่นมากกว่า 40% นะครับ 30-40% นะครับความหนาแน่นนะครับนี่ครับ นี่คือเขาดูอย่างนี้ครับวิธีดูเดี๋ยวนี้เขาตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ได้หลักธรรมชาติอ้างอิงและคนหมู่มากได้ชมด้วยได้เห็นด้วยด้วยการตัดสินใจนะครับไม่ใช่ดูแต่คนเดียวดูแต่กล้องเล็กๆนะครับเราต้องดูคนหมู่มากครับแล้วดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับไม่ใช่คราบสีคราบอะไรเพิ่งมาทำใหม่ๆนะครับนี่ครับคราบตรงคราบเก่าอย่างนี้ครับจากสีดำกลายเป็นสีน้ำตาลไหมครับเห็นไหมครับไม่เขาไหม้หมดแล้วครับแล้วก็ขาวพวกนี้จากรอยลานรอยร้าวแคลไซต์งอกทับถมนะครับวิ่งตามนะครับนี่แคลไซต์คือตรงไหนถ้ามีรอยลานรอยร้าวก็จะวิ่งซ่อมไปเลยเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นเลยครับนะครับนี่เกิดจากแคลไซต์นะครับนี่คือจากธรรมชาติ ไม่ใช่เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับเกิดจากธรรมชาติเก็บแคลไซต์นะครับเห็นไหมเส้นเล็กเส้นน้อยครับไหมครับนี่คือแคลไซต์เขามีรอยลานรอยร้าวเล็กๆน้อยๆเขาก็ขึ้นของเขาครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มียับมีย่นมีหลุมมีบวม มีตกผนึกนะครับมีหลายแบบนะครับดูครับนี่ครับหลายรูปแบบนี่คือแคลไซต์เกิด มีความหนาแน่นนี่ก็ความหนาแน่นนะครับ นี่ครับนี่คือความหนาแน่นของแคลไซต์นะครับของจากปูนเปลือกหอยนะครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับนี่เรายังไม่ scope นะครับถ้า scope จะเห็นของดีๆหมดนะครับนี่ครับเราให้ท่านพอดูลางๆก่อนครับ นี่ครับนี่ถ้าอย่างนี้ scope มาปุ๊บเราจะเห็นว่าเป็นก้อนเลยครับนี่ครับ นี่ครับเขาเปลี่ยนแปลงนะครับนะครับสูงกว่าผิวพระนะครับนี่คือแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนนะครับต้องใช้เวลาอย่างเดียวครับนี่ครับ ต้องใช้เวลานะครับ ทำไมเขาดูพระเป็นทำไมเขากล้าจ่ายเงินกันก็นี่แหละเขาดูกันอย่างนี้ครับนะครับแล้วเขาทำบุญทำทานเขากล้าเขารีบฟ้าเลยครับนะครับ เพราะพระสมเด็จคลังเนี่ยครับเขาขนาดพระใหม่ๆพระเพิ่งไม่ถึง100 ปียังไปบูชากันโอเป็นหมื่นเป็นแสนกันนะครับแต่พระสมเด็จคลังเนี่ยครับ ไม่ต้องเป็นต้องมีราคาครับไม่ต้องเขาไม่มีราคานะครับเพราะว่าหาราคามีได้ครับนะครับท่านถึงบอกว่าเจ้าพระนี้มีเจ้าของนะครับมีเจ้าของบางคน มี ได้แบบฟรีๆครับแบบผมไปแจกเขาฟรีๆเลยครับบางคนก็ทำบุญไม่เท่าไหร่เองครับบางคนทำบุญ 2,500 25,000เนี่ยครับก็ได้แจกพระสมเด็จระฆังมีที่ไหนครับบางคนเขาหาจะล่มจะตาย 25,000ได้พระสมเด็จระฆังนะครับดูครับนี่ครับนี่ครับดำๆพวกนี้ครับพี่ผงนะครับผงวิเศษท่านนะครับนะครับผมดำนะครับดูครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็ทำบุญกัน เป็นแสนที่จะได้กันนะครับนะครับ แล้วแต่บุญของใครครับบางคนทำบุญ1,000ก็ได้แล้วครับเห็นไหมครับแล้วแต่บุญแต่ว่าพิมพ์พระก็ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่คือผงนะครับผงวิเศษครับ ผงวิเศษครับ เป็นผงนะครับเป็นผงวิเศษครับ นี่ครับสวยงามครับดูครับเนี่ย มวลสารเยอะครับถ้าเราสโคปจะเห็นหมดนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราสโคปเราจะเห็นนะครับนี่ครับเป็นแท่งๆเป็นเส้นเลยครับนี่ครับเป็นแท่งๆเส้นๆเลยครับนี่ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเส้นๆขดงูเป็นงูเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับนี่ครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนี่ก็ผุดออกมาเป็นก้อน กำลังจะปิดนะปิดหลุมใหญ่ๆนี่ครับนี่ปิดไปได้หน่อยแล้วครับนี่ครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับเขาเกิดจากธรรมชาติการเวลานะครับต้องใช้เวลามากกว่า150กว่าปีนะครับของพวกนี้ครับ ถึงจะเกิดขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับเหมือนทุกอย่างครับ อย่าไปคือธรรมชาตินะคือไม่มีใครโกหกเราได้ครับนี่ครับหลักธรรมชาตินะครับ ถึงบอกว่าพระแท้ๆอยู่ที่บุญวาสนาพระเลือกคนนะครับเลือกคนนะครับ นี่ครับดูครับสวยๆครับดูครับ ดูครับโอ้ยสีสวยมากครับดูครับ ดูครับนี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่พวกเศษพระเศษไม่ใช่นี่ครับนี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านส่วนผสมดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดธาตุนี่ครับส่วนผสมแล้วก็ขึ้นมาเป็นเขาขึ้นมากับไอ้แคลไซต์เขาจะจับตัวเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็มีสีของเกิดจากคราบกรดของดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ ได้มีสีหลายๆแบบนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่พระพวก ไอ้พระที่ยุคปลายที่เขาสร้างกันเป็นพระอะไรนะพระ ไอ้ ที่มีหลายๆสีสายลุ้งสายอะไรครับไม่ใช่ครับนี่คือเกิดจากคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่คือคนละยุคกันนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นก้อนๆเลยครับดูครับเป็นก้อนๆดูครับเป็นก้อนๆเลยครับดูครับเป็นก้อนๆหมดเลยครับดูครับดูครับนี่โอ้ยครับดู นี่ครับดูครับโอ้ยสวยครับดูครับดูนะครับ มีคือยิ่งขยายยิ่งเจอครับเนี่ยเห็นไหมครับของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับดูหลุมนี่ครับนี่หลุมหลุดใหม่ครับหลุดใหม่ครับเนี่ยเครื่องหลุดออกไปครับเห็นไหมครับเราต้องดูในหลุมว่ามีแคลไซต์งอกอย่างโอ้เริ่มงอกแล้วครับเห็นครับงอกผุดออกมาแล้วครับนี่ครับเริ่มงอกออกมาแล้วครับเห็นครับ นี่ครับมีคราบสี คราบดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือการงอกตัวธรรมชาติครับเขาหลุดออกไปครับตรงนี้จะเป็นเม็ดมวลสารใหญ่ๆครับหลุดออกไปครับ คือหลุดออกไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ